กราบสวัสดีท่านผู้ชมกับวันศุกร์นะครับสำหรับวันนี้นะฮะหลายๆคนก็ ตั้งหน้าตั้งตาทำงานกันแบบขมักเขม้นเลยเช่นกันเหมือนกันกับที่ร้านเรานะฮะสำหรับวันนี้นะครับ RPM Auto Detailing นะครับ กำลังจะส่งงานกับรถอีกหนึ่งคันนะฮะ ซึ่งเป็นรถที่เป็นรถยอดนิยมอีกหนึ่งคันนะในในในช่วงที่ผ่านมาก็จะเป็นรถอ่า เอส ยู วี ขนาดครอบครัวรุ่นนี้ Mitsubishi Pajero Sport นะครับ กับสีที่มีความพฤโหดอีกหนึ่งสีเลยสำหรับ งาน detailing นะครับจะบอกว่าไม่ธรรมดานะ ผมขอยอมรับเลยว่าสีดำของ Mitsubishi Pajero นี่เป็นสีที่ทำค่อนข้างยากมากทีเดียวและสีคันนี้นะครับเป็นสีที่มีการเก็บสีมา ก่อนที่เราจะมาทำการเคลือบแก้วอันนี้ไม่ใช่รถที่เคลมนะเป็นรถที่ทำใหม่แต่ว่าลูกค้า เคลมสีมาก่อนเช่นฝากระโปรงประตูด้านข้างนะครับ ทำไมเราถึงรู้เพราะว่าเวลาเราเข้าไปในห้องเนี่ยเราจะเห็นนะฮะว่า มีการทำสีเกิดขึ้นแต่ไม่ใช่เรื่องใหญ่ เพราะว่า ไอ้รอยขัดทั้งหมดเนี่ยที่เขาทำมาเนี่ยเราจะต้องเตรียมผิวก่อนก่อนที่เราจะ เคลือบแก้วเข้าไป ก็อย่างที่ท่านเห็นครับผลงานที่ออกมานะครับก็จะค่อนข้างน่าพอใจเลยทีเดียวกับ ผิวสีที่สวยงามอย่างนี้ครับหลังจากการทำการเคลือบแก้วไปแล้วนะฮะก็ เงางามดำสะใจนะครับกับรถรุ่นนี้มากๆนะครับรถรุ่นนี้ก็เป็นรถอีกรุ่นหนึ่งนะที่เวลาทำเคลือบแก้วมาแล้วเนี่ยจะมีความดำมีความเงามากๆนะครับกับอีกหนึ่งคันเลยทีเดียวจะบอกว่าแทบไม่อยากจับตัวผิวเลยนะฮะว่า ว่าจับแล้วมันจะรอยนิ้วมือไงเพราะนั้นแต่ตอนนี้ โคตรเงาเลยทีเดียวใช้คำใช้คำนี้เลยแล้วกันนะครับสำหรับคันนี้นะเป็นโปรแกรมการเคลือบแก้วแบบเมกาเซรามิกนะฮะเป็นตัวกลางของทางร้านนะฮะถามว่าเงาขั้นไหนเงาขั้นตัวท็อปนั่นแหละแต่ว่าความปกป้องเนี่ยอาจจะไม่ เยอะเท่ากับรุ่นพี่ของเขาแต่ความเงาเนี่ยผมเชื่อว่าลูกตาคนเราแยกไม่ออกแล้วแต่ความลื่นเนี่ยต้องใช้สัมผัสดูนะครับเพราะว่าความลื่นของรุ่นนี้ถ้ารุ่นถ้าเป็นตัวนี้ความลื่นจะมีค่อนข้างมากอ๋อตัวนี้เป็นตัวนี้นะตัวนี้เป็นตัว Aqua Coat Pro ขออภัยฮะ เป็นตัว เริ่มต้นของทางร้านตัวเริ่มต้นยังเงาขนาดนี้โอ้ตายแล้วผมลืมนะครับตัวนี้เป็นตัวเริ่มต้นทางร้าน Aqua Coat Pro นะครับแต่ว่าการเตรียมผิวก็ไม่ธรรมดาเช่นกันนะฮะความหนาที่ ห้าถึงสิบ ไมครอนนะครับอ่ะอีกอย่างหนึ่งสำหรับคันนี้นะครับเป็นพิเศษอย่างหนึ่งต้องต้องบอกกับทางลูกค้าหรือทางผู้ชมไว้ก่อน ปกติเนี่ยถ้าเป็นสีที่ทำมาแล้วเนี่ยนะครับ หรือว่าออกมาจากศูนย์แล้วนะต้องปล่อยไว้อย่างน้อยเดือนถึงสองเดือนขึ้นอยู่กับคุณภาพของสีถ้าสีรุ่นไหนที่แบบเป็นสีที่ดีหน่อยมันจะแห้งช้าเพราะว่าในขณะที่การขัดเนี่ยครับมันจะยืดอย่างคันนี้มาช่วงช่วงสายของเมื่อวานวันนี้เพิ่งเสร็จปกติแพ็กเกจ Aqua Coat Pro เนี่ยจะใช้เวลาในการทำแค่เพียงหนึ่งวันเท่านั้นนะครับแต่เป็นสีดำและทำสีมาด้วยเนี่ยจะใช้เวลานานเป็นพิเศษ นานพิเศษเลยใช้คำนี้เลยดีกว่า กว่าจะออกมาได้อย่างนี้นะครับจะบอกว่าอย่างเงี้ยเท่าที่ผมเห็นประเมินงานเนี่ยเราก็ยังไม่ได้ให้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับกับงานของเรายังเหลืออยู่ประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับที่เขาเรียกว่าอาการของสีที่มันจะยืดในภายหลังเนี่ยมันจะเกิดขึ้นนะครับ แต่ไม่ต้องตกใจฮะลูกค้าสามารถกลับมาทำกับเราได้นะฮะเพราะว่าเดี๋ยวสีตรงนี้มันยืดเสร็จอ่ะเราก็จะมากลับมาปรับแล้วก็เคลือบให้ใหม่ อันนี้เราทราบเองอยู่แล้วทราบตั้งแต่ก่อนทำแล้วนะครับแต่ว่าเราจะแจ้งเรื่องของเวลาที่ลูกค้าจะต้องเสียหน่อย ไม่งั้นนะครับไอ้รอยพวกนี้มันก็จะเกิดขึ้นขึ้นมาทีหลังคือมันเป็นปฏิกิริยาของสีครับคือเราทำเสร็จภายในไปแล้วภายในหนึ่งนาทีสองนาทีครึ่งชั่วโมงทำเสร็จไปแล้ววันนี้อบเสร็จมันโผล่ขึ้นมาอีกแล้ว สีมันมีการยืดหดตัวอยู่นะครับระดับหนึ่งนะครับก็ดีนะทำให้เรารู้ว่าเออสีที่เราทำมาเนี่ยมันสีแห้งช้านะครับทำให้คุณภาพของงานเนี่ยออกมาได้ดีต่อเนื่องเราก็ต้องดูแลต่อเนื่องเหมือนกัน เราตอบไม่ได้หรอกครับว่าลูกค้าแต่ละขั้นจะมาแบบไหนแต่ว่าเราสามารถทำให้ลูกค้าของทุกๆคันเนี่ยออกมาได้ดีงามนะครับเพราะว่าลูกค้าไม่รู้หรอกครับว่าสีมันมียืดตัวได้นะครับแต่เราเป็นคนที่รู้นะครับผมจะเป็นคนที่แก้งานเองนะครับแต่ว่าลูกค้าจะต้องกลับมาให้เราได้ทำกันอีกรอบหนึ่งนะครับคันนี้ดูแล้วเหมือนจะทำสีมา ค่อนข้างหลายชิ้นนะนะครับเพราะว่าเวลาขัดออกมาแล้วเนี่ย ความคมของสีเนี่ยและความงันฉ่ำของสีผิดปกติจะบอกว่ามันเงานะมันเงาใช้ได้เลยทีเดียวนะครับกับวันนี้นะฮะผมขอส่งงาน ความสวยงามนะฮะกับรถ Mitsubishi Pajero Sport สีดำนะครับอ่า เป็นแพ็กเกจ เคลือบแก้วแบบ Aqua Coat Pro นะฮะ ใช้เวลาในการทำจริงๆอยู่แค่วันเดียวแต่ว่าอันนี้ผมใช้ขอ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยทีเดียวส่งเมื่อวานช่วงนี้ก็ส่งรถช่วงนี้เช่นกันนะครับต้องขอบคุณท่านลูกค้ามากๆครับที่ให้ความสนใจนะฮะแล้วก็ให้ความไว้วางใจกันมาโดยตลอดถึงแม้ว่าช่วงนี้จะเกิดวิกฤต อะไรมาก็ตามนะครับทุกค้าของเราเหนียวแน่นมากนะครับแล้วก็ยังไว้ใจเราสม่ำเสมอจริงๆวันนี้มิกกี้ RPM Auto Detailing ขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านแล้วก็ขอบคุณท่านลูกค้าทุกท่านจริงๆครับ สวัสดีครับ